แต่พอไปไต่เต้าเอาดี
อืม
เริ่มมีการศึกษามีเป็นพระราชาคณะ
อืม
ติดความ luxury หมดเลยพระส่วนใหญ่ออกไปบวชแล้วโอ้โหอยากเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ถวายน้อยก็ไม่ได้นะครับ
วันนี้ค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะคะกับคุณแพรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรนะคะคุณแพรี่อยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมหา
ค่ะ
<laughs> คุณแพรี่เอางี้เลยละกันค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของหลักพระธรรมวินัยนะคะการสะสมเงินทองมันก็คงไม่ใช่วิถีที่นักบวชจะพึงปฏิบัติแต่วันนี้ข่าวเอาเป็นว่าอย่างวัดม่วงเลยละกันค่ะมีข่าวว่าเงินหายไปจากกุฏิ10 ล้านทองหายไป250 บาทไม่รวมของเก่าจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันควรจะต้องนำไปสู่เรื่องของการต้องอาบัติปาราชิกแต่ว่าเหตุใดทำไมวันนี้มันยังมีข่าวคราวที่ปรากฏว่าพระมีการสะสมเงินทองมากมายคุณแพรรี่มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
มันหนูมองว่าอย่างนี้นะคะมันเรื่องมโนธรรมสำนึกส่วนตัวของพระแต่ละรูปก็ว่ากันไปแต่ว่าใดๆเราก็ต้องยอมรับว่าระบบการบริหารจัดการเรื่องทรัพย์สินไม่ว่าจะของพระของวัดอ่ะเราไม่เคยทำอะไรให้มันเป็นระบบเราอาศัยการอยู่ร่วมกันด้วยความศรัทธาด้วยการไว้เนื้อเชื่อใจคนพุทธชาวบ้านมี
อืม
mindset เรื่องการทำบุญพระก็เป็นที่ถูกมองถูกยกย่องจากชาวบ้านว่าเป็นผู้สละแล้วอะไรอย่างเงี้ยทรัพย์สินเงินทองของมีค่าชาวบ้านก็เอาไปถวายวัดไปให้พระ ถ้าไปถวายพระไปถวายกับวัดที่ท่านมีมโนธรรมสำนึกดีท่านเป็นพระที่ท่านไม่สะสมไม่ละโมบโลภมากทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะถูกนำมาพัฒนาชุมชนพัฒนาวัดศาสนสถานอะไรให้มันเพื่อประโยชน์ของชุมชนของคนพุทธแต่ถ้าไปเจอแบบบางวัดที่ท่านมีความละโมบโลภมากของส่วนรวมบางทีก็กลายเป็นของส่วนตัวของส่วนตัวก็กลายเป็นสิ่งสะสมเพื่อการที่ทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้นมากขึ้นเหมือนกันซื้อทองออมทองอะไรแบบเนี้ยที่เราเห็นกันเป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยนะคะเป็นแหล่งสะสมกิเลสไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะประเด็นก็คือจริงๆเนี่ยรับได้แต่ถ้ารับมาแล้วเนี่ยมันควรจะต้องถูกนำไปใช้ในกิจการของพระพุทธศาสนาแต่ไม่ใช่สะสมเป็นทรัพย์ส่วนตัวส่วนตน สะสมเป็นของตนถูกต้องไหมคะ
คือจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีการสำนักพุทธเขาก็พยายามทำนะคะเรื่องการแยกบัญชีให้มันชัดเจน
ค่ะ อืม
บัญชีส่วนตัวบัญชีวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ใดๆอย่างที่หนูพูดนั่นแหละด้วยการที่ว่าวัดเป็นนิติบุคคลเนาะแล้วก็เจ้าอาวาสในวัดก็มีอำนาจวาสนาล้ำเหลือเกินเหลือทนน่ะอยู่ในวัดก็เหมือนแบบที่อาจารย์สุรักษ์ท่านชอบพูดนะคะหนูใช้คำอาจารย์สุรักษ์นะหนูไม่ได้ใช้เองบอกเจ้าอาวาสก็เหมือนพระราชาไกลๆอ่ะพออยู่ไปมีอำนาจมีอะไรญาติโยมก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ที่จะไปเสนอแนะอะไรก็กลายเป็นว่าเอาเจ้าอาวาสกับกลุ่มคนของเจ้าอาวาสที่แต่งตั้งกันเองอะไรกันเองก็กลายเป็นก๊วนเป็นแก๊งกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
มีอำนาจในการใช้สอยเงินเบิกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วก็ใครก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งจะมีประเด็นทีนึงก็เนี่ยพอมีเคสแบบเนี้ยมีสีกามีคนนอกเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เรื่องก็แดงออกมาอย่างเงี้ยเราถึงมาตั้งคำถามกันทีนึงอะค่ะ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าดูจากข่าวที่ปรากฏมันจะมีอันหนึ่งที่ท่านเจ้าอาวาสวัดม่วงเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าก็สะสมเงินมาตั้งแต่บวชมาตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนเนี่ยจนทำให้มีทรัพย์ขนาดนี้แล้วก็ที่สิ่งที่สังคมรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นสอดคล้องกับท่านเท่าไหร่ก็คือว่าการทำบุญ ไปถามนักข่าวบอกว่าก็ท่านมีน้อยท่านเคยให้มาขนาดนี้หรือเปล่าฉันเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วมีคนให้มันก็ให้ได้เยอะๆสิ่งเหล่านี้คุณแพรี่มองยังไงคะ
ค่ะ เสียนิสัยนะหนูว่านี่แหละก็
อ๋อค่ะ
โยงไปที่หนูพูดตอนแรกคือเราทำให้พระเสียนิสัยอ่ะพระตอนท่านไปบวชแรกๆเป็นลูกชาวนาเป็นลูกคนจนหมดเลยนะคะหนูไม่ได้ว่าพระนะไม่ได้ดูถูกพระรวมถึงตัวหนูด้วยซึ่งเคยบวชนะพระส่วนใหญ่ที่ไปบวช
เออ อืม ค่ะ
90% เป็นลูกชาวนาเป็นลูกคนจนทั้งนั้นลูกคนรวยบวชมีไม่มีแต่น้อยมากนะเป็น 1% ได้เลยบวชจากคนที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองค่ะพอบวชเข้าไปจบปริญญาจบป.6
อืม
ก็เข้าไปบวชแล้วไปอาศัยการศึกษาเล่าเรียนแบบหนูก็จบป.6
ค่ะ
ก็ไปบวชแต่พอไปไต่เต้าเอาดี
อืม
เริ่มมีการศึกษามีเป็นพระราชาคณะ
อืม
ติดความ luxury หมดเลยพระแทนที่พระพุทธหนูยังพูดอยู่เลยว่าคุยกันมีปัญหาหนูบอกไม่มองพระพุทธเจ้าเนาะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบวชไปเพื่อท่านทำลายทิฏฐิมานะสักกายทิฏฐิของตัวท่านเนาะความเป็นขัตติยมานะอะไรออกไปบวชเป็นคนถือบาตรขอข้าวคนอื่นกินแต่พระส่วนใหญ่ออกไปบวชแล้วโอ้โหอยากเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ถวายน้อยก็ไม่ได้นะคะวัดม่วงเนี่ยไปดูนะข่าวไปสืบล่าสุดอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
จะบวชทีต้องมีเงินหลักหมื่นนะคะไม่งั้นบวชไม่ได้
อืมค่ะ
ก็เสพติดการที่ว่าพอเริ่มมีตำแหน่งเริ่มมีคฤหัสถ์ที่เป็นคหบดีที่มีทรัพย์เยอะถวายทานให้ก็เริ่มติดการบริโภคปัจจัยที่มันหรูหราแล้วก็
อืม
ดูถูกดูแคลนทรัพย์ของชาวบ้าน
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยค่ะไม่อยากรับทานของคนจนอ่ะพูดตรงๆพอเริ่มเป็นพระเถระเริ่มเป็นเจ้าคุณมีตำแหน่งเป็นอะไรก็อยากจะรับแต่ทานของคนรวยที่ถวายได้เยอะๆไม่ค่อยอยากรับข้าวถุงแกงถุงของชาวบ้านที่ไม่มีทรัพย์แล้ว
ตอนนี้ อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณแพรรี่ในฐานะที่ก็บวชมาอยู่ระยะใหญ่อะค่ะตอนนั้นตอนที่ครองตนอยู่ในสมณเพศเนี่ยมีวิธี
ค่ะ
อะไรนะคะ ดูแลตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ไปวอกแวกกับสิ่งเหล่านี้ที่มันมารอบตัวก็ต้องยอมรับ
หนูไม่ค่อยคบคนรวยค่ะสมัยเป็นพระเพราะว่าหนูเป็นพระปากที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะแล้วหนูไม่ค่อยเอาใจโยมสมัยเป็นพระนะคะตอนที่บวชเนี่ยคือไม่ค่อย
อ๋อ อ๋อค่ะ
support ความเชื่ออะไรที่ไม่ถูกของชาวบ้านฉะนั้นกลุ่มคฤหัสถ์ที่คบกันก็จะมีไม่เยอะหรอกอย่างอาจารย์จตุรงค์เนี่ยก็ไม่มีเงินหมื่นถวายหนูหรอก
<chuckles>
อ้าว
ไม่มีเงินไม่ค่อยได้อะไรจากอาจารย์จตุรงค์หรอกสมัยเป็นพระอาจารย์จตุรงค์ก็ถวายอะไรนิดๆหน่อยๆโยมส่วนใหญ่ที่คบมีแต่โยมที่ไม่ค่อยมีเงินค่ะอย่างอาจารย์จตุรงค์เป็นต้น
อา ค่ะ อ๋อ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ไม่คือประเด็นก็คืออย่างยุคของอาจารย์แพรรี่เนี่ยต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทแล้วเพราะฉะนั้นพระก็จะมีการใช้มือถือดูข้อมูลจากมือถือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะครองตนครองใจไม่ให้มันวอกแวกไปกับสิ่งที่มันมากระตุ้นเนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลักคิดนอกจากการที่ไม่ไปยุ่งกับคฤหัสถ์ที่มันนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยการครองใจเนี่ยทำยังไงคะที่จะตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วก็ปฏิบัติตนอยู่ในหลักพระธรรมวินัยได้
ค่ะ โอ้ยากค่ะหนูว่ายากมันแล้วอย่างพระที่ท่านมีปัญหาอย่างกรณีวัดม่วงอย่างเงี้ยท่านเป็นพระราชถึงพระราชคณะชั้นราชแล้วนะคะใครจะต้องไปสอนธรรมะให้ท่านนะ
อืม อืม อืม
คำถามคือเราเหรอชาวบ้านเหรอกลายเป็นว่ายุคนี้เราจะต้องให้คนอย่างบิ๊กเต่าเหรอออกมาบอกว่าถ้ารู้ตัวรู้ใจว่าทำผิดแล้วก็สึกออกมาเลยนะไม่ต้องรออย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องให้ฆราวาสอย่างหนูอย่างอาจารย์จตุรงค์อย่างอาจารย์หมีมาสอนธรรมะให้พระเหรอหนูว่ามันไม่ใช่นะมันกลับหน้าที่กันนะพระต้องสอนเราสิพระต้องรู้ตัวพระต้องมีลัทธิธรรมมีความละอายใจรู้แก่ตัวว่าตัวเองทำอะไรแต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่พระไงประเด็นก็คือเขาไม่ใช่พระไงถ้าพระไม่ต้องสอนหรอกเพราะพระท่านรู้ตัวอยู่แล้วแต่ประเด็นส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเขาไม่ใช่พระไง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาเป็นนักธุรกิจในผ้าเหลือง
คือ โอ
ไม่งั้
้
นบางรูปเขาจะไปออมทองกันทำไมแล้วถ้าพระเขาจะไปออมทองเพื่ออะไรไปเทรดทองทำไมอ่ะมีแต่ฆราวาสสิสะสมทรัพย์แข่งกับฆราวาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคือคุณแพรรี่มองว่าถ้ายังครองตนอยู่ในสมณเพศในผ้าเหลืองเนี่ยแต่ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าพระก็คงไม่เหมาะสม
ไม่ใช่พระค่ะไม่ใช่พระหรอกเพราะว่าถ้าพระเป็นพระเพราะว่าเป็นพระตามกรอบพระวินัยนะคะแล้วพระท่านต้องรู้ดีว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ในทางที่จะเป็นเหตุเจริญศรัทธาของชาวบ้านหรือไม่เจริญแต่ที่ส่วนใหญ่มันมีเคสมาจนถึงบางเคสที่มีกรณีเจ้าคุณอดีตเจ้าคุณอาจหรืออะไรที่ไปต้องปาราชิกแล้วอย่างเงี้ยหรือไปมีเรื่องที่มันมัวหมองโดยเรื่องของสีกาแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นพระยังไงล่ะคะไม่เป็นพระหรอกท่านก็รู้ตัวแต่ว่าท่านไม่สามารถออกไปจากที่ซึ่งท่านเคยได้ทั้งสถานะอภิสิทธิ์ความเป็นพระคนกราบไหว้สรรเสริญบูชาทั้งปัจจัยเงินทองท่านออกไปไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะค่ะ
ท่านเห็นแก่ตัวนั่นแหละมันเป็นคนเห็นแก่ตัว
ค่ะ ผู้การแต้มรู้สึกมีประเด็นอยากถามอาจารย์แพรรี่ค่ะ
อาจารย์แพรรี่ครับถามนิดเดียว
ค่ะ
ที่อาจารย์สึกเนี่ยเพราะเบื่อ วงการสงฆ์หรืออะไรฮะที่อาจารย์สึกครับเพราะจริงๆสมัยตอนบวชเนี่ยอาจารย์มีชื่อเสียงมากคนศรัทธามาก
มี ค่ะ ก็อันหนึ่งด้วยค่ะอาจารย์อันนี้เรียนด้วยความเคารพเลยก็คืออันหนึ่งหนูรู้สึกว่าพระส่วนใหญ่ที่ไต่เต้าขึ้นไปเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพระประกอบด้วยศีลสุตาที่คุณน่ะ
อืม
คือเป็นพระที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นพระผู้น้อยนะแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยกว่าเราจะศึกษาเราเรียนเป็นปริญญาธรรม9ประโยคเราต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ เยอะมากแต่พระส่วนใหญ่ที่ไต่เต้าเอาดีกันไม่มีพระไม่ใฝ่การศึกษาด้วย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งไม่ใฝ่การศึกษาสองไม่สอนอะไรที่เรารู้สึกว่าทำไมไม่กล้าสอนญาติโยมแบบเนี้ยเป็นแล้วขนาดพระผู้ใหญ่ยังไม่กล้าสอนเลยมัวแต่เมามัวลาภยศกันอยู่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าต่อให้เราอยู่มันก็ไม่สะดวกใจอ่ะคือเราไม่หนึ่งเราไม่อยากอภิวาทกราบไหว้พระเหล่านั้นที่เป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองด้วยสองเรารู้สึกว่าอยู่ไปก็ได้แค่นี้แหละเพราะว่าเราเป็นพระตัวเล็กตัวน้อยอ่ะเราทำอะไรไม่ได้ขยับหน่อยแล้วก็โดนบีบอย่างเงี้ยเราโดนบีบไม่พอบีบเราไม่ได้ก็ไปบีบเจ้าคณะผู้ปกครองเราเจ้าอาวาสเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยู่ไปก็มีแต่ทำให้คนอื่นลำบากงั้นเราออกมาเป็นฆราวาสดีกว่าแล้วเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเราก็ทำในนามส่วนตัวเรา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่อย่างน้อยการเป็นฆราวาสของคุณแพรี่ก็สามารถที่ยังจะให้ข้อคิดให้สติเตือนใจกับสังคมไทยได้แต่นี้ประเด็นนิดเดียวค่ะสุดท้ายแล้วมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการที่เรามีพรบคณะสงฆ์ปี
ค่ะ
2505 ซึ่งมันก็นานมามากแล้วเนี่ย
มากแล้วค่ะ
มันไม่มีกลไกที่จะแก้ไขได้อย่างจริงจังหรือไม่มันถึงทำให้ยังคงเห็นปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับสังคมไทย
ไม่ได้เลยค่ะหนูว่ามันไม่ทันกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะเรื่องปัจจัยเงินทองเรื่องทรัพย์สินหนูว่ามันดูไอ้กฎหมายหรือร่างพระราชบัญญัติที่มันมีพระราชบัญญัติที่มันมี
อืม ค่ะ
มันไม่ครอบคลุมหรอกมันไม่ทั่วถึงหรอกมันต้องไปศึกษาปัญหาหนูว่าทำได้โดยสำนักงานพุทธเดี๋ยวนี้เขาก็ออกมา
อืม
action เยอะเชิญนักวิชาการเชิญคนที่เขามีองค์ความรู้อะไรเนี่ยไปให้ความเห็นแล้วก็ช่วยกันทำได้หนูว่าคนพุทธที่เป็นทั้งพุทธบริษัทสี่ไม่ใช่แค่พระทั้งฆราวาสญาติโยมที่เขามีองค์ความรู้มีความรู้มีความสามารถมีเยอะค่ะไปช่วยกันทำงานได้เชิญอาจารย์จตุรงค์อาจารย์หมีไปใครหลายคนอาจารย์ผู้การแต้มก็ไปได้ในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปให้ความรู้กับพระอะไรอย่างเงี้ยป้องกันเพื่อจะหนูก็ไม่ได้สบายใจนะเวลา
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เกิดเคสแบบว่าเห็นตำรวจหิ้วปีกพระเข้ากรมกองสอบสวนกลางอะไรอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ากระหยิ่มยิ้มย่องดีใจนะไม่ใช่นะเพราะว่าเราก็รู้ว่าการเกิดเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยมันบั่นทอนศรัทธาคนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆและศาสนาจะอยู่ยังไงต่อไปเพราะต่อให้คนไม่ได้ยึดตัวพระแต่พระก็คือเสาหลักในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทที่หนึ่งใช่ไหมคะ
อืม <laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเสาแรกเอียงแล้วเสาอื่นๆไม่ต้องไปคาดหวังเลยค่ะล้มระเนระนาดหมด
ค่ะ ค่ะมีเงินน่ะเอาไปบริจาคพระบริจาควัดเนี่ยบางทีมันก็จะมีกรณีแบบนี้ตามมาทำไมถึงมีมุมมองแบบนั้นคะ
ค่ะ ค่ะ อุปถัมภ์ศาสนาก็อุปถัมภ์แต่พอควรถวายข้าวถวายน้ำและเน้นเรื่องการให้กับสงฆ์อย่าไปเน้นเรื่องการให้กับตัวบุคคล
อาโอเค
อย่าเอาเงินเยอะๆเอาเงินทีเยอะๆไปถวายให้วัด
อืม
ไปทำอะไรกันที่มันเกิดประโยชน์น้อยที่หนูรู้สึกกันระดมทุนซื้อทองไปติดเจดีย์กันอะไรกันหนูว่าโอ๊ยคนจะอดตายอยู่แล้ววัดต้องเป็นแบบอย่างแห่งความสมถะที่หมายถึงว่าความรู้สึกหนูว่าภิกษุเป็นแบบอย่างวัดเป็นแบบอย่างของให้ฆราวาสเห็นในยุคแบบเนี้ยที่
ค่ะ อืม ค่ะ
คนต้องสอนให้คนขยันทำมาหากินสิให้คนเก็บออมเงินสิยุคเศรษฐกิจแบบนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ดีแต่พระยังทำหน้าที่ระดมทุนจะเอาแต่เงินชาวบ้านอย่างเงี้ยหนูว่าไม่เป็นแบบอย่างแค่นั้นเองหนูรู้สึกแบบนั้นเองก็เลยสอนให้คนมาฉุกคิดว่าก่อนที่คุณจะเอาเงินไป support คนอื่นนะคุณดูแลชีวิตคุณดีหรือยังมีเงินออมหรือยังพ่อแม่คนใกล้ตัวคุณคุณต้อง
อืม ค่ะ
support ให้ดีก่อนนะคุณถึงจะไปนึกถึงแต่จะไปบริจาคทำบุญกันทีเยอะๆ
ค่ะ อืมค่ะวันนี้ได้ประโยชน์มากเลยนะคะจากการสนทนากับคุณแพรี่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแพรี่ไว้วันหลังมีโอกาสเชิญอีกนะคะ
ได้ค่ะ กราบสวัสดีทุกท่าน
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะกราบ
ค่ะ
อาจารย์
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
กราบ
ค่ะค่ะ
ครับพระมหา
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ